สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 ตุลา58 นะครับ โจทย์บอกว่าให้ A เป็นเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ x และ y เป็นจำนวนจริงบวกที่สอดคล้องกับ root 2ลบ x บวก root y เท่ากับ 2 และ3 log 16x กำลัง2ฐาน 4 เท่ากับ 6 บวก 6 log root y ฐาน 2 ให้ b เท่ากับเซตของ x กำลัง2บวก y กำลัง2โดยที่ x y เป็นสมาชิกของ A ค่ามากที่สุดของสมาชิกในเซต S เซต B เท่ากับเท่าใด ข้อนี้นะครับก็คือให้แก้หา x y แล้วเดี๋ยวค่อยเอามาทำเป็น x กำลัง2 y กำลัง2นี่แหละนะครับ ก็มาแก้สมการกัน สมการที่1เนี่ยค่อนข้างชัดจัดรูปอะไรไม่ได้แล้ว เป็น root ของ2ลบ x บวก root y เท่ากับ2เก็บเป็นสมการที่ 1 ทีนี้สมการที่ 2 ล่ะพี่ยังจะทำไงดี เรามี3 log 16 x กำลัง2ฐาน 4 เท่ากับ 6 บวก 6 log root y ฐาน 2 ฝั่งนี้พี่แบงค์เห็นการคูณกันของตรงนี้มันคงจะแยกตัวได้อยู่อะแล้วก็เลข 3 นะพี่แบงค์เห็นว่ามันตรงนี้เป็น 6 ตรงนี้เป็น 6พี่แบงค์เอา 3 หารตลอด ตัวนี้ก็คือ 2 ตัวนี้ก็คือ 2 ปะงั้นเลข 3 หมดไปแล้วนะ ทีนี้ตัวนี้มันก็คือกลายเป็น log 16 ฐาน 4 บวกกับ log x กำลัง 2 ฐาน 4 มีค่าเท่ากับ 2 บวกกับ 2 แล้ว root y ตัวเนี้ยมันคือ y กำลัง1ส่วน2ไหมงั้นเอา1ส่วน2ออกมาข้างหน้า ก็จะอยู่ตัวอย่างนี้ ก็กลายเป็น1ส่วน2 log y ฐาน 2 2 ตัด 2 ทิ้ง หายไป log 16 ฐาน 4 จริงๆ log 16 ฐาน 4 16 คือ 4 กำลัง 2 งั้นมันก็กลายเป็น 2 ไป แล้วตัวนี้เพียงเตะ 2 ลงมาข้างหน้า แล้ว 4 ตัวนี้มันคือ 2กำลัง 2 นี่ งั้นก็เอา 2 มาข้างหน้าแบบนี้ได้อีก งั้น2ตัด2ตัวนี้ก็คือกลายเป็น log x ฐาน 2 มีค่าเท่ากับ 2 บวก log y ฐาน 2 2 ตัด 2 ทิ้ง log ฐาน 2 กับ log ฐาน 2 ตัดกันทิ้งแบงค์เลยรู้ว่าจริงๆแล้ว x มีค่าเท่ากับ y เป็นสมการที่ 2 จากการที่รู้ว่า x เท่ากับ y นั้นเอา 2 กลับลงไปแทนค่าที่ 1 ก็เลยกลายเป็น root ของ2ลบ y เท่ากับ root y ขอโทษครับ บวก root y เท่ากับ 2 หลังจากนั้นพี่แบงก์ก็ยกกำลัง2 สองข้าง แต่เดี๋ยวก็มีหมายเหตุ แต่มันเป็นกำหนดมาแล้วว่า x y เป็นจำนวนจริงบวกนะ แต่ว่า2ลบ x ต้องน้อยกว่าเท่ากับ 0 นะครับ ตัวนี้เขียนหมายเหตุไว้ก่อนแล้วกัน เรามีหมายเหตุว่า2ลบ x ขอโทษครับ ต้องมากกว่าเท่ากับ 0 แล้วก็ y ต้องมากกว่าเท่ากับ 0 แปลว่า x ต้องน้อยกว่าเท่ากับ 2 นะครับ โอเค ตรงนี้หลังจากนั้นพี่แบงค์เอามายกกำลังสองสองข้างแล้วก็ออกมากลายเป็นหน้ากำลังสอง ก็คือกลายเป็น2ลบ y เฉยๆ บวก2หน้าหลังก็คือ2ลบ y คูณกับ y บวกกับ root y กำลังสองก็คือ y เฉยๆ ตัวนี้ก็คือ4ลบ y บวก y หายไป 2 ย้ายกลับไปอีกข้างหนึ่งก็คือ 2 แล้วตัวนี้ก็คือ2 square root 2y ลบ y กำลังสอง 2ตัด2ทิ้งเหลือ 1 หลังจากนั้นพี่แอนก็ยกกำลังสองสองข้างอีก เพราะฉะนั้นตัวนี้ออกมาก็คือกลายเป็น 2y ลบ y กำลังสองมีค่าเท่ากับ 1 0 ก็เลยมีค่าเท่ากับ y กำลังสองลบ 2y บวก 1 ดังนั้นมันก็คือ y ลบ 1 ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้น y ก็เลยมีค่าเท่ากับ 1 พอรู้ว่า y เท่ากับ 1 x ก็เลยเป็น 1 ด้วยนะครับ ตอนนี้เพียงก็รู้ว่า x ก็เท่ากับ 1 ด้วย หลังจากนั้นโจทย์บอกว่า b เท่ากับเซตของ x กำลังสองบวก y กำลังสอง โดยที่ x y เป็นสมาชิกของ a เมื่อกี้เราเช็คหมายเหตุตรงนี้แล้วด้วยนะ x เป็น 1 y เป็น1อ่ะใช้ได้หมดเลย ดังนั้นตอนนี้พี่แบงค์เอามาเช็คใส่ตรงนี้เนี่ย มันก็เลยกลายเป็น b เท่ากับเซตของ1กำลังสองบวก1กำลังสองป่ะครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือเซตของ 2 ถูกไหม ดังนั้นค่ามากที่สุดในเซต B คือเท่าไหร่ คำตอบข้อนี้เพียงก็เลยตอบว่าเป็น 2 นะครับ